4 3 2 1
สวัสดีครับ วันนี้จะไปตรวจโรงงานนอกเมือง เพราะว่าไม่ได้เข้าไปตรวจเป็นเกือบเดือนแล้ว แล้วก็ วันนี้จะพาลูกน้องอีกคนหนึ่งไปด้วยเนาะเอากระเป๋าขึ้นรถให้เรียบร้อย อย่าให้เสียเวลา อย่าให้หงุดหงิด เดี๋ยวไล่ออก อย่าให้โมโห นี่ขอขิงใส่หน่อย ขอขิงใส่หน่อย อย่าให้โมโหทำงานให้รวดเร็ว ระวังรถไป เดี๋ยวจะไปตรวจโรงงานกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าความเรียบร้อยความสะอาดเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไป โอเคจะถึงโรงงานแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ มันก็สองข้างทางก็จะเขียวชอุ่มนะ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะแห้งเลยแถวเนี้ย ครั้งแรกที่เริ่มประกอบกิจการนี่คือเราก็มาเริ่มจากในโรงงานในนี้นั่นแหละ แล้วค่อยไปซื้อที่ในเมือง โอเค
อ๋อ ตรงนี้มันคือป่าแดง
วัดป่าแดง
ตรงนี้คือสามแพร่ง
ไหนดูซิว่าเด็กของเราปิดประตูเรียบร้อยไหม ตอนนี้เป็นการสุ่มตรวจ ใช่เรียบร้อยใช้ได้ แล้วทีนี้ไง ลงไปเปิดเองสิ <laughs> เราให้เด็กเราปิดประตูให้เราต้องไปเปิด วันนี้ต้องถ่ายรูปเครื่องจักร แล้วก็เดี๋ยวขอดูตรวจความเรียบร้อยต่างๆว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหมโอเคไหม เริ่มจากดู ศาล พระแม่ธรณี ศาลเจ้าที่ ไปโอเค ก็ ศาลเรียบร้อยดีแต่เดี๋ยวต้องเอา ให้เด็กเอามาลัยที่ว่าอันนี้ต้องลาออกได้แล้วเพราะว่ามันให้เด็กลาออกได้แล้วไม่ใช่ให้เด็กลาเอามาลัยออกได้แล้ว นะแต่ก็สะอาดเรียบร้อยดีไป แล้วก็เดี๋ยวจะให้ช่างมาดูจัดการเรื่องกล้องวงจรปิด ก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องมีติดตั้งเพิ่ม ในโรงงานตอนนี้ติดไปทั้งหมด เท่าไหร่8หรือ9เนาะ8เดี๋ยวติดเพิ่มอีก8เป็น16เอาเด็กๆลืมซื้อของมาฝาก แก่เฒ่าแล้วเราเนี่ยฮะ อยู่ตั้งแต่ตัวนิดเดียว ไหนขอดูบ้านพักในโรงงานหน่อยเรียบร้อยไหม
อันนี้คือห้องน้ำในครัว
อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านพักพนักงานเราเนาะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมทำรับสมัครพนักงานเพิ่มมาอีก1ครัว1ครอบครัวก็คือจะเอาเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แหละ ขอดูความเรียบร้อยหน่อย โอเค ก็ใช้ได้นะ ถือว่าเก็บเอี่ยมดี โอเคเรียบร้อย ห้องน้ำห้องท่าต่างๆโอเค
พ่อซื้อบ้านให้ใหม่ใช่ไหม
ฮะ
พ่อซื้อบ้านใหม่
ใช่เราทำม่านใหม่เข้ามาติดไปให้เวลาที่เขาอยู่มันจะได้ดูแบบสวยๆหน่อย บ้านแต่นะแต่บ้านโอเคเก็บเรียบร้อยสะอาดดีใช้ได้ถูกใจ ต้องให้ดูเรียบร้อยแบบนี้แหละ ประตูคุ้นๆไหม <laughs> ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูในตัวของลานอย่าลืมถ่ายรูปลานไปด้วยนะครับ เพราะว่าลานถือเป็นสินทรัพย์ อันนี้จะเป็นตัวลานตาก ตอนนั้นลงทุนเทไปเท่าไหร่นะรู้สึกจะ2-3 แสนมั้งตอนนั้นที่เราทำลานตาก ต้องมาดูตรวจบ้างเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยได้ที่นี่มีคนอยู่แต่ว่าเราไม่ค่อยได้เปิดทำงานที่นี่นะคือเหมือนเปิดเฝ้าไว้เฉยเป็นอัตราเฝ้า เครื่องจักรเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ พลาสติกกัน อย่างที่หลายๆคนจะเห็นคลิปหน้าร้านเนาะที่ว่าเรา มีการซื้อพลาสติกเข้ามาใช่ไหมครับที่เป็นตระกูลเบอร์15ชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาทำคัดแยกที่นี่แหละ เรียบร้อยไหมแจ็ค อ๋ออันนี้เราทำเก็บเลยใช่ไหม อันนี้อย่างเวลาที่เราซื้อเบอร์15ชิ้นใหญ่มาอย่างเงี้ยเราเนี่ยก็จะมาทำการคัดแยกเอามาลงที่นี่แล้วก็มาฟันพวก เหล็กหูเหล็กไอ้พวกสิ่งแปลกปลอมออกจากนั้นผมก็จะทำการแยกสีแบบนี้เนาะเดี๋ยวลองพาไปเดินดูทีละสีไหม อันนี้ก็จะเป็นตระกูลเนื้อขาวแล้วก็จะเป็นพวกเปลือกแบตเตอรี่เป็นพวกถังไอ้ซักผ้า เนาะเป็นพวกฝาถังสีพวกตะกร้าสีต่างๆสีขาวเนาะ อันนี้ก็จะแยกเป็นสีฟ้านี่อันนี้เป็นพวกตะกร้าฟ้าละ เป็นพวกเนื้อฟ้า15ฟ้า พีฟ้าอันนี้พีแดง นะพีเขียว อันนั้นสีเหลือง อันนี้สีดำ ก็จะมาทำการคัดแยกสีประมาณนี้โดยคร่าวๆก็อย่างพลาสติกที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยผมก็จะเอามาลงที่นี่เนาะแล้วก็มาจัดการฟันหูเหล็ก ฟันสิ่งแปลกปลอมแล้วก็เอามาแยกสีต่างๆให้เข้าประเภทให้เรียบร้อย ก็โดยรวมเรียบร้อยไหนขอดูห้องน้ำหน่อยเรียบร้อยไหม ห้องน้ำ ก็โอเค ใช้ได้ถือว่าดูแลได้ดี นะ ที่นี่เราก็จะหมั่นมาตรวจประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็จะมีคนอยู่ข้างในตลอด ก็จะทำหน้าที่ดูคัดแยกชิ้นส่วนพวกแยกสีแยกฟันต่างๆ อันนี้ของก็จะบางตาหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะมูฟออกไปเรียบร้อย อันนี้เป็นพวกเนื้อตัว อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋ออันนี้ที่เพิ่งมาใหม่เดี๋ยวต้องเอามาทำแยกสีแบบนู้นแหละอันนี้ก็จะเป็นพวกที่ว่ายังไม่ได้ฟันหูเหล็กออกยังไม่ได้อะไรออก
ลูกฝั่ง
อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่เอาเข้ามารอทำอยู่เนาะอยู่ในสต็อกแต่เขาก็จะนั่งทำของเขากันไปเรื่อย บรรยากาศข้างนอกก็จะแบบ นอกเมืองมันก็จะเป็นอีก feel เนาะเพราะว่าในเมืองมันก็จะดูแบบยุ่งๆวุ่นวายวุ่นวายหน่อยอันนี้มันจะอยู่นอกเมือง บรรยากาศดีตอนแรกวางแผนไว้ว่าถ้าเกิดมีทำธุรกิจแล้วถ้าเกิดผลประกอบการมันพอได้มีตังค์อะไรเงี้ยข้างหลังอยากจะปรับปรุงขึ้นเป็นบ้านหลังเล็กไว้สักหลังนึง น็อกดาวน์ไหม ตอนแรกไปดูน็อกดาวน์มาน็อกดาวน์นึกว่าถูกจริงๆแล้วน็อกดาวน์ราคาแพงนะ เพราะตอนแรกแบบไปดูแบบน็อกดาวน์มาแล้วพี่อยากเอามาตั้งตรงนู้นแบบเอาเรียกว่าอะไรนะให้รถเข้ามาเคลียร์ถังหน้าที่ใช่ไหมแล้วก็วางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เผื่อไว้มันนอนนอกเมืองแต่ว่าดูราคาแพงมากเลยนอนในเมืองนั่นแหละ โดยรวมก็โอเคเรียบร้อยดี อันนี้เป็นพวกที่บดย่อยมาแล้ว อันนี้เป็นสต็อกถุงโรงงาน อันนี้เป็นตัวถังดูด ก็โดยรวมก็เรียบร้อยดีเนาะ เดี๋ยวต้องให้แจ็คลามาลัยเพราะว่ามาลัยเหี่ยวแล้วเดี๋ยวต้องลาให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นใบอนุญาตอันนี้จะเป็นพวกใบประกอบการของที่นี่เนาะคือสมมุติว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเรามีหน้าร้านเป็นโรงงานเป็นหน้าร้านรับซื้อใช่ไหมแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นโรงงานอย่างเงี้ย ใบอนุญาตก็ต้องขอ2ที่ต้องขอแยกกันอย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ใบอนุญาตต่างๆในทำการขอแยกเนาะอย่างใบประกอบกิจการอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยก็ต้องขอที่นู่นใบหนึ่งที่นี่ใบหนึ่ง อันนี้มีอะไรอีกมีสรรพากรมีอนุญาตจัดตั้งโรงงานอะไรเงี้ยต้องมีที่ละ2ใบ ต้องมีให้เรียบร้อยทะเบียนการค้าใบอนุญาตอะไรเงี้ยก็ต้องติดตั้งในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจนอันนี้ก็จะเป็นระเบียบของอุตสาหกรรมนะครับผม โดยภาพรวมก็โอเคนะรอบนี้เข้ามาสะอาดเรียบร้อยดีอาจจะมีหญ้าเยอะรกไปบ้างก็เดี๋ยวจะต้อง เก่งว่าเดี๋ยวจะต้องมันตัดไม่ไหวหรอกไม่นุกให้คนมาพ่นยาดีกว่ามั้ง เนาะ จ้างชาวบ้านให้เขามา จัดการพ่นในตัว พ่นยาฆ่าหญ้าหน่อยหญ้าขึ้นเยอะเพราะช่วงนี้ฝนตกตัดไม่ไหวหรอกสภาพนี้ แต่อาจจะพ่นให้เขาสักทีนึงแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้มันหน้าฝนเดี๋ยวต้องเตือนเอาไว้ว่าสักเดือนกุมภาอะไรอย่างนี้ต้องให้รถไถทำแนวกันไฟรอบที่เพราะว่าแถวนี้เขายังมีที่นาอยู่ต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะไฟมันลามทุ่งง่าย โอเคโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับเข้าเมืองกันก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งบริษัทเรานะครับจะมี2ช่องทางจะมีทั้งใน Facebook ใน YouTube เนาะก็อย่าลืมกดติดตามในทั้ง2ช่องทางนะครับผม Facebook YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมเนาะก็ฝากใน Facebook ก็ฝากกดติดตามกด Follow ไว้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในทุกๆคอนเทนต์ส่วนใน YouTube เนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมเพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันเนาะเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยจะมีคอนเทนต์ใหม่ทุกวันนะครับผมโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนไว้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ